ป้าก็ถักหมวกมาอีกหนึ่งใบนะคะ ตอนนี้ขึ้นต้นรอบหัวแล้วนะทำแบบลบเหลี่ยมนะคะ ก็จะเป็นกลมๆ แล้วป้ากะว่าป้าจะทำเป็นลายเดียวกันกับกระเป๋าอะให้มันเป็นคู่กันหมวกกับกระเป๋านะคะ แต่ว่านี้รื้อออกไปรอบหนึ่งแล้วนะ คือนับเกิน <laughs> นับหลักเกินไปหลักหนึ่งวิธีนับนะคะ เออป้าลืมบอกว่าช่วงลายมันเป็นสิบก็จริงอะแต่ว่ามันต้องเพิ่มห้าอย่างอย่างใบนี้นะคะ ป้านับไปเก้าสิบห้าหลักนะคะเก้าสิบห้าหลัก คือช่วงลายเป็นสิบเป็นสีเข้มห้าสีอ่อนห้า สีเข้มห้าสีอ่อนห้าแต่ว่ามันต้องปีนเกลียวไง มันก็เลยต้องจบให้เป็นจบสีเดียวกันสาม สี่ ห้าแล้วก็เปลี่ยนสีเนี่ยถักไปเสร็จไปรอบนึงแล้วนะ กำลังจะเนี่ยพอกำลังชนรอบเอ้ามันหายมันทำไมมันเกินมาหลักนึงวะ ก็เลยได้ไปรื้อออกรื้อออกไปให้มันเหลือเก้าสิบห้าหลัก คือช่วงลายมันเป็น สิบหลักก็คือสีอ่อนห้าสีเข้มห้า สีอ่อนห้าสีเข้มห้าแต่ว่าต้องเพิ่มอีกห้าให้มันมันชนสีเดียวกันเพราะว่ามันต้องปีนเกลียวขึ้น ไม่ใช่หารด้วยสิบลงตัวป้าดันไปบอกหารด้วยสิบลงตัวเนาะช่วงลายมันเป็นสิบแต่ว่าพอได้เก้าสิบได้ร้อยหนึ่งแล้วเพิ่มอีกห้า เพิ่มอีกห้าหลัก ปกติป้าถักหมวกไว้หมวกเนี่ยรอบหัวป้าจะถักเก้าสิบหกถึงเก้าสิบแปดหลักไงพอถักไปเก้าสิบหกก็เลยพอถักพอมาถักเอ้ามันเกินไปหลักนึงเนี่ยวิธีถักก็ง่ายๆแบบนี้เราก็ถักสีหนึ่งอีกสีหนึ่งก็ดามไว้ข้างในถักสีหนึ่งอีกสีหนึ่งก็ดามไว้ข้างในแบบนี้ค่ะพอมาจบมันจะมาจบที่สีอ่อนแล้วมันก็พอดีเพราะว่าเราต้องปีนเกลียวเราก็จะปีนเกลียวตรงนี้เป็นสีเข้มมันถึงจะพอดีแบบนี้นะคะเดี๋ยวป้าถักไปสักพักก่อนค่ะมาแก้ข่าวเดี๋ยวกลัวใครไปถักตามก่อนเนาะจะถักเป็นหมวกกับกระเป๋าคู่กันไง